วันนี้แม่จะมาทำคอหมูย่าง ในสูตรแบบง่ายๆนะคะ แม่มีหม้ออบลมร้อนของยี่ห้อฟิลลิปตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันวิธีหมักหมูของแม่ก็คือน้ำมันหอย แล้วก็พริกไทย แล้วก็ออริกาโนนิดหน่อย การใส่น้ำมันหอยก็ใส่ให้มันชุ่มๆนะคะ แค่นี้เอง ต่อด้วยการหมักทิ้งไว้ 15 นาที พอครบ 15 นาทีเราก็มาวางเรียงในตะแกรงนะคะ หม้ออบลมร้อนตัวนี้ สามารถใช้งานได้หลายๆครั้ง ไม่จำเป็นต้องใช้ครั้งเดียวล้าง ใช้ครั้งเดียวล้าง ไม่จำเป็นนะคะ อันนี้ก็เมื่อคืนก็เพิ่งอบ วันนี้ก็มาต่อกันเลยค่ะ ปกติเวลาแม่ใช้ไฟนะคะ แม่จะใช้ไฟที่ 180 แล้วก็เวลาก็จะเป็น 7 นาทีหน้าหลังนะคะ 7 หน้า 7 หลัง โอเค ตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว เราก็รอคราวนี้นะคะ รออย่างเดียว หม้อตัวนี้จะมีควันเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ระหว่างที่รอหมูย่างนะคะ ที่มันอยู่ใน หม้อทอดไร้น้ำมัน ตอนนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่ว โอเค จะได้ไม่เสียเวลานะคะ สิ่งที่จะต้องมีก็คือน้ำตาล น้ำมะขามเปียก ตัวนี้คุณแม่ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกสูตรสำเร็จรูปของคนอ แล้วก็ทิพรส แล้วก็ข้าวคั่ว แล้วก็ พริกแห้ง โอเค เดี๋ยวเรามาผสมกันนะคะ โอเค ตอนนี้น้ำจิ้มแจ่วได้แล้วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วก็จะประกอบด้วยน้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็ น้ำตาลก็จะครึ่งช้อนชา ข้าวคั่วจะครึ่งช้อนชา น้ำปลาก็จะ2ช้อนโต๊ะ เต็มๆนะคะ แล้วก็ พริก แห้งนิดนึง1ซองนะคะ แล้วก็มีผงชูรสอีก ปลายช้อน โอเค สูตรนี้อร่อยเด็ด รับรองค่ะ โอเค คราวนี้มาดู 7 นาทีแรกกันก่อนนะคะ กับความร้อน 180 จะเห็นว่าสุกนะ แต่ว่าสีอาจจะยังไม่สวย โอเค เดี๋ยวรอ 7 นาทีหลัง ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับด้านหมูก่อนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่สุกนะ สุกแน่นอนค่ะ อย่างที่บ้านจะชอบเป็น แบบหมูชุ่มๆ ชุ่มๆ ฉ่ำๆ ก็จะใช้เวลาและความร้อนประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อีก 7 นาทีครึ่งหลังกันนะคะ โอเค นี่ถึงครบเวลาแล้วนะคะ 7 นาทีหลัง เดี๋ยวเรามาดู โอเค เนื้อสวยค่ะ สีสวยงาม เดี๋ยวเราไปหั่นดูกันนะคะ เดี๋ยวเรานำไปหั่นกัน โอเคนี่นะคะ เรามาหั่นดูเนื้อดูความสุกกัน โอเคสวยเลยค่ะเนื้อชุ่มนะคะ สุกชุ่ม โอเคเป็นความร้อนที่180ความร้อน7หน้า7หลังโอเคดู
อันนี้มีเดียมแรนะคะ
ค่ะดูเนื้อสีสวยมากนะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วเด็ดมากรับรองค่ะใช้สูตรคุณแม่นะคะ ก็คือน้ำมันหอยอย่างเดียว รวมแล้วก็บด พริกไทยกับออริกาโนถ้าไม่มีออริกาโนไม่เป็นไรใช้พริกไทยอย่างเดียวจบค่ะหรือไม่ก็เม็ดผักชีก็ได้โอเค เนื้ออย่างนี้พานอ้าว ลูกไทยลูกเลย อันนี้ถือว่าพร้อมทานแล้วนะคะมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว โอเคเลยค่ะ3อย่างนะคะน้ำมันหอย คุณแม่ใช้น้ำมันหอยของ สูตรเจนะ ตาแม่ครัว เอ๊ะเดี๋ยวคุณแม่ดู คุณแม่ใช้น้ำมันหอยของ นี่ ตาเด็กสมบูรณ์สูตรเจนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมาก่อน นี่คุณแม่ใช้สูตรนี้มาตลอด สูตรเจ โอเค